สวัสดีครับก็พบกับผมช่างแบงค์นะครับวันนี้ อี พี พิเศษครับผม ได้มางานบุญนะครับงานบุญ เอ่อรวมญาตินะครับก็ได้มาเจอ สิ่งแปลกๆนะครับก็เลยอยากจะ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ เห็นอะไรไหมฮะ ยังไม่เห็นใช่ไหมครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับ ก็เห็นกลุ่มคนนะครับกำลัง วิจัยนะครับวิจัยต้น มะพร้าวอยู่นะครับว่า ทำไมนะครับถึงออกลูก เป็นกล้วยครับ เฮ้ยจริงดิ <laughs> เอาเดี๋ยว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 กลับกล้องไงวะ
เอาเตียวเนาะ
โอเคครับ ลองดูนะ
มีรังผึ้งได้บอกมีผึ้งอยู่ด้านมีผึ้ง
โอ้มีผึ้งด้วยมีผึ้งด้วย โอ้ นะครับเพื่อนๆมองเห็นไหมเอ่ย มาแล้วผึ้งนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผม กลับกล้องแล้วกันนะครับ
เอาละ
โอเคครับไม่ทราบว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะฮะ
ว้ายได้เต็มโทรศัพท์เลย
ก็จากที่สังเกตนะครับก็คงจะเป็น
ที่แน่ๆนับแม่พึ่งอ่ะ
อ่าเป็นมะลูกมะพร้าวนะครับแต่ว่า อาจจะ
ไม่พึ่งแดงอะไร
กระแด้ง <laughs> ออกมาเป็นกล้วยนะครับ
ใครมาถูก
ก็อ่ะวันนี้ ไหนๆก็มีเรื่องแปลกมาให้ดูแล้วเดี๋ยวผมเอาโชคมาให้เลย นะครับ เห็นเลขอะไรครับเนี่ย
จากบางคน
โอ้ยังไม่เห็นเลยฮะ
ดูไปก็ห้าศูนย์อะไรนี่แหละ
โอ้ห้าศูนย์นะครับ
เนาะ
โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เห็นไหม
ห้าศูนย์ห้าเลยครับ
เออนั่นน่ะมันดูดูโท้รศัพท์
โอ เต็มเต็มเลยครับ ศูนย์ห้าเลยฮะ
เนี่ยเออน่ะเห็นไหมน่ะมันดูชัดดี
น่าเห็นไหมครับศูนย์ห้ากลับหัวเลยครับ โอ้โหแน่นอนเลยครับ
เออทำไมเป็นห้าอีกแล้วล่ะ
น่าเห็นไหมฮะเห็นไหม
เป็นห้ายังวะ
เนี่ยตรงเนี้ยห้า
ฮะเห็นไหม เห็นไหมครับ โอ้โห
มันเป็นเป็นก็ห้านี่แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ มะพร้าวออกลูกเป็นกล้วยนะครับ
เห็นไปเรื่อยๆ
แถมมีผึ้งเฝ้าอยู่ด้วย <laughs> รังใหญ่เลยนะครับ
เดี๋ยวเรา
ก็
งวดนี้ออกอะไรหนูบอกเลยว่าศูนย์แปดเด้อหนูเห็นเป็นศูนย์แปดเด้อ
เพื่อนๆท่านใดอยู่เขตนี้นะครับ
ศูนย์แปดเด้อสองตัวเลยศูนย์
ที่มาโนนสูง
ตะปูเขาก็บอกเลย
แปด
โคราชนะครับก็
ศูนย์แปดแปดศูนย์เรื่องวัน
ถ้าอยากมาดูก็
ที่ไหนดูตะปูเขาส่ง
ที่วัดบ้านห้วยน้อยนะครับ
มันเป็นเลขเหมือนเลขแปด
นี่ตรงนี้นะเลข
เห็นไหม
นี่นะเลขศูนย์ นี่เลขสองนี่เลข
เป็นกล้วยจริงๆนะเนี่ย
นี่เลข
จริงๆนะออกเป็นกล้วยจริงๆนะฮะ
เป็นเลขแปดก็ได้นี่เห็นไหมเป็นเหมือนเลขแปดเห็นไหมนี่
ไม่ได้มีใครไปเสียบไว้นะครับ
ตัวนานี่เลข
เนี่ยเข้ามาดูกันได้เลยนะฮะ
เป็นเป็นเลขสองศูนย์แปด
สุดยอดมากเลย
สามตัวสูง
<laughs> ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะวันนี้
สามตัวสูงเลยกันมาเด้อ
เพราะว่า
สามตัวเอาไง
มา
สองศูนย์แปดสองศูนย์แปดนี่เลขสอง
งานบุญนะครับ รวมญาติวันนี้ โอ้โหได้เห็นอะไรแปลกๆอย่างนี้ ก็เลยอยากมาแบ่งปันนะครับโอเคครับ
เกิดมายังไงมะพร้าวเป็นกล้วย
เพื่อนๆท่านใดอยากโชคดีนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ช่างแบงค์ด้วยนะครับผม
เคยเป็นซึ้งไหนต้องถ่ายรูปไปสอบไปลงเฟซนะ
โอเคครับ ใครอยู่เขตนี้
เกิดมายังไง
แวะมาดูเลยเดี๋ยวผมส่ง location ให้เลยครับโอเคครับ ขอให้โชคดีครับ
ดีแล้วว่าผึ่งประจำรังเป็นตัวเลขให้เห็นเป็นตัว